สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำดอกไม้จากหลอดสวยๆแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันตอนแรกนะคะ เราก็ตัดหลอดแบบนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมดสามขนาดนะคะ โดยขนาดแรกจะมีความยาวอยู่ที่หกเซนติเมตรนะคะ ใช้ทั้งหมดแปดชิ้นค่ะ ส่วนที่สองนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ใช้ทั้งหมดเจ็ดชิ้นค่ะ และส่วนที่สามนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่สามเซนติเมตรนะคะ ใช้ทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำหลอดชิ้นที่ยาวนะคะ มาทำการเย็บเข้ากับเข็มแบบนี้ค่ะ โดยจะเย็บเข้าตรงกลางเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วนำชิ้นต่อไปค่ะ มาเย็บเข้าเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ เย็บตรงกลางนะคะ แล้วทำเหมือนกันทั้งหมดแปดชิ้นเลยค่ะ แบบนี้เลย เย็บเข้ามาให้ตรงกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเย็บทั้งหมดแปดชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการดึงมารวมกันด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดึงมารวมกันแบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้มือกดตรงกลางไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการบีบได้เลยค่ะ พร้อมกับดึงเชือกส่วนด้านยาวๆไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพันเข้ามาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ในลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการพันอีก สามถึงสี่ รอบนะคะ เพื่อเป็นการล็อกค่ะให้ติดกันแน่นๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พันเข้าไปเลยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ โดยการเย็บเข้ามาแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นการล็อกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดด้ายออกได้เลยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดส่วนปลายให้แหลมๆแบบนี้นะคะ โดยจะตัดเฉียงลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ทำแบบนี้จนรอบเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อตัดจนรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนอีกสองส่วนนะคะ พี่อ้อมก็ได้ทำเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันเลยค่ะ โดยจะติดกาวในชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วนำชั้นที่สองติดเข้ามาเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ประกอบชั้นที่สามต่อเลยนะคะ โดยจะติดกาวชั้นที่สองค่ะ แล้วนำชั้นที่สามติดเข้ามาได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รอให้กาวแห้งสักครู่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการประกอบในส่วนของก้านนะคะ เข้ากับดอกค่ะ โดยจะติดกาวที่ดอกแบบนี้นะคะ ติดตรงกลางแบบนี้เลย ใส่กาวเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็นำก้านติดเข้าไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ เมื่อกาวแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้จากหลอดสวยๆแบบนี้นะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลย สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ